กระบวนการในการคัดกรองแล้วก็การคัดแยกเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ แน่นอนว่าถ้าเหยื่อถูกส่งจากเมียนมาเข้ามาที่ประเทศไทยแล้ว นั่นมีขั้นตอนต่างๆที่ทางการไทยจะต้องดำเนินการ แต่จะมีวิธีการและมีขั้นตอนแบบไหนอย่างไร ไปติดตามรายละเอียดนี้กับคุณอโนทัยสกุลทองนะคะ ผู้สื่อข่าวของเรารายงานสดมาจากจังหวัดตากค่ะ เชิญค่ะ
ต้องบอกว่าการรับตัวเหยื่อในการช่วยเหลือขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ได้รับการช่วยเหลือมาจากเมียนมาเนี่ยนะคะของทางการไทยเนี่ยขั้นตอนตอนนี้ถือว่าเริ่มชัดเจนแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของความพร้อมในเรื่องของการเตรียมความพร้อมสถานที่กับเจ้าหน้าที่ต่างๆที่จะรองรับการช่วยเหลือเหยื่อที่จะส่งกลับมาที่ประเทศไทยก่อนที่จะส่งไปยังประเทศต่างๆที่เป็นประเทศต้นทางเนี่ยนะคะเพราะว่าช่วงบ่ายที่ผ่านมาที่ทางที่ประชุมสมช.นั้นได้มีการประชุมกันก็ชัดเจนว่าสถานที่ที่จะใช้รองรับนั้นจะเป็นที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่2จุดที่เราอยู่ตรงนี้นะคะและกระบวนการขั้นตอนทุกอย่างจะต้องเสร็จสิ้นจบในที่เดียวที่นี่จะไม่มีการส่งต่อไปยังศูนย์พักพิงใดๆนะคะนั่นหมายความว่าการที่จะส่งตัวเหยื่อมาที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่2ได้จะต้องมีความพร้อมของสถานทูตปลายทางประเทศนั้นๆก่อนเมื่อสถานทูตพร้อมจะแจ้งมาที่ทางการไทยสมช.ก็จะแจ้งมาที่ทางจังหวัดแล้วก็ประสานไปยัง เมียนมาเพื่อที่จะส่งตัวเหยื่อกลับมาหลังจากนั้นเมื่อเหยื่อมาถึงก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการคัดกรองตามกระบวนการ MRN ของประเทศไทยเมื่อคัดกรองเสร็จสิ้นแล้วจะส่งให้สถานทูตทันทีเพื่อที่จะส่งต่อกลับประเทศค่ะ โดยตามขั้นตอนต่างๆเนี่ยนะคะเราได้รับข้อมูลจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดตากเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี้เองนะคะคุณชูชีพพงษ์ชัยเนี่ยก็ได้อธิบายถึงข้อมูลความคืบหน้าขั้นตอนการรับช่วยเหลือเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ออกจากเมืองเมียวดีประเทศเมียนมานะคะโดยบอกว่าขั้นตอนที่ว่าเนี่ยได้มีการหารือกันในคณะกรรมการ TBC ไทยเมียนมาและจากที่ได้ไทยเคยช่วยเหลือมาก่อนหน้านี้นะคะ ตามขั้นตอนที่ได้มีการหารือกันนั้นนะคะก็จะใช้สถานที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่2แห่งนี้ในการรับตัวเหยื่อเมื่อเหยื่อมาถึงก็จะเข้าสู่กระบวนการคัดกรองตามกลไกการส่งต่อระดับชาติหรือว่า NRM ทันทีนะคะโดยจะใช้ระบบไบโอเมตริกในการตรวจสอบเอกสารต่างๆต่อคนเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณสัก 2-5 นาทีขึ้นอยู่กับความพร้อมของเอกสารและก็จะเข้าสู่กระบวนการคัดกรองการซักถามต่างๆโดยขณะนี้นะคะก็ถือว่าการทำงานนั้นจะต้องเป็นการทำงานภายใต้สภาความมั่นคงแห่งชาติทำให้ความชัดเจนว่าจะส่งตัวมาได้ในวันไหนขึ้นอยู่กับการแจ้งมาของทางสภาความมั่นคงแห่งชาตินะคะเพราะว่าตามขั้นตอนเมื่อทางการเมียนมาส่งข้อมูลให้กับสถานทูตของเหยื่อแต่ละประเทศก็จะมีการประสานมายังกระทรวงการต่างประเทศถ้าสถานทูตนั้นพร้อมก็จะประสานมาจากนั้นสมช.ก็จะแจ้งมาเพื่อที่จะกำหนดวันมาที่ทางเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานนะคะแต่ว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการกำหนดวันว่ารอบ500คนครั้งแรกที่จะส่งกลับมาเนี่ยจะเป็นวันไหนอย่างไรเพราะว่าทางสถานทูตนั้นจะต้องมีความพร้อมในการรับตัวเหยื่อด้วยเนื่องจากว่า สถานทูตนั้นนะคะจะต้องเดินทางมารับตัวเหยื่อด้วยตนเองที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่2แห่งนี้นะคะซึ่งยืนยันว่าครั้งนี้เนี่ยไทยจะไม่มีสถานที่พักพิงรองรับให้เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระในเชิงพื้นที่ในการดูแลผู้ที่ถูกส่งมาด้วยส่วนสถานที่ เฉพาะสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่2นั้นจะเพียงพอหรือไม่ผู้ว่าราชการจังหวัดตากยืนยันนะคะว่าสถานที่นี้เพียงพอเพราะว่าเป็นการหารือร่วมกันระหว่างคณะกรรมการ TBC ไทยเมียนมามาแล้ว และก็คุยกันตกลงกันแล้วว่ารอบที่รับไหวเนี่ยต่อวันก็คือจะวันละ250คนค่ะสถานที่เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็ถือว่ามีความพร้อมทั้งหมดแล้วค่ะ
ตอนนี้เนี่ยก็ NRM ปกตินะครับที่สำคัญอยู่ตรงสถานทูตถ้าสถานทูตไหนพร้อมมารับเนี่ยก็จะ NRM แล้วก็ส่งสถานทูตเลยครับ
แล้วหลังจากนี้คือคิดว่าน่าจะพร้อมได้เนี่ยเมื่อไหร่ยังไงคะตอนนี้มีวันที่ชัดเจนหรือยัง
คือตอนนี้อย่างที่เรียนครับอยู่ที่สถานทูตครับว่าสถานทูตพร้อมรับเมื่อไหร่แล้วเขาก็จะประสานทางสมช.คือกระทรวงต่างประเทศก็จะประสานสถานทูตแต่ละ ประเทศที่ส่งข้อมูลมาจากฝั่งประเทศเมียนมาสถานทูตไหนพร้อมจะมาเนี่ย ก็จะรอฟังสมช.ว่าให้เริ่มส่งตัวรับตัวกันเมื่อไหร่ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดวันนั่นเองครับครับ
ค่ะ ก็เท่ากับว่าทุกอย่างเนี่ยกระบวน
ที่เสนอไปทางสมช.นะครับ
แล้วสถานที่ตรงนั้นมันเพียงพอไหมคะดูจากการรองรับคน
พ อครับเพราะว่าที่ทาง TBC คณะกรรมการชายแดนไทยท้องถิ่นเนี่ยสองฝ่ายคุยกันเมื่อวันก่อนเนี่ยก็คือ ตกลงกันไว้ที่วันละ500คนที่ได้สูงสุดไม่เกินนี้ครับครับซึ่งสถานที่รองรับพอครับ
คุณผู้ชมเราอธิบายสถานที่ให้เห็นกันหน่อยนะคะเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเคยใช้ในการช่วยเหลือมาแล้วนะคะโดยเดี๋ยวในเรื่องของยานพาหนะต่างๆก็จะต้องรอความชัดเจนจากทางสมช.ด้วยว่าจะใช้รถอะไรยังไงในการขน เหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะที่จะต้องมาที่ประเทศไทยเพื่อผ่านกระบวนการคัดกรองก่อนแต่ว่าที่เคยทำมาแล้วเนี่ยรถจะมาจอดที่บริเวณจุดนี้หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะคัดกรองเหยื่อเข้ามาเป็นชุดๆนะคะเข้าไปภายในอาคารของ ด่านตรวจของสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่2แห่งนี้นะคะซึ่งภายในอาคารนี้ก็จะมีระบบไบโอเมตริกต่างๆมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยเตรียมความพร้อมในการที่จะเข้าสู่กระบวนการคัดกรองต่างๆสถานที่บริเวณจุดนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะก็จะใช้เป็นสถานที่ในการรองรับเหยื่อไม่ว่าจะเป็นการเอาเก้าอี้มาให้นั่งอะไรต่างๆเนี่ยนะคะสถานที่แห่งนี้ตรงนี้เนี่ยรองรับได้ประมาณ 250 ถึง 280 คนนั่นหมายความว่าต่อวันอย่างที่บอกว่าจะรับไหวสำหรับสถานที่ทั้งหมดแห่งนี้ในการเข้าสู่กระบวนการ NRM ของประเทศไทยนั้นก็จะได้ประมาณ 500 คนต่อวันเท่านั้นนะคะแต่อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวคงต้องรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการประสานงานของกระทรวงการต่างประเทศว่า 500 คนแรกจะมาในประเทศไหนแล้วจะมาวันที่เท่าไหร่อย่างไรเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของวันเวลาค่ะ